ค่ะกราบเรียนเชิญท่านวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์นะคะได้กล่าวรายงาน
พงศ์ กิติภัทย์พิบูลย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ กระผม นายวัฒนินทร์ตั้งทวีสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ ในนามของคณะทำงาน ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ เนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 หรือโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา
การจังหวัดสุรินทร์ท่าน สมศักดิ์ บุญขันท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธร ผู้แทนผู้บัญชาการ ทหาร หน่วยทหารในพื้นที่ท่านหัวหน้าส่วนราชการ แล้วก็จิตอาสาพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ จากที่ท่านนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์ได้กล่าวรายงานมาตลาดเทศบาลกัน ตามหลักนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพื่อ ป้องกันนะครับประชาชนแล้วก็ป้องกัน สถานที่นะครับให้ไม่ให้เป็นสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาในจังหวัดของเราแพร่ขยายออกไปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะ สัมผัสร่างกายท่านได้นะครับและขอให้แพร่
ทางจังหวัดสุรินทร์ทุกท่านเลยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะวันที่มีการตรวจคัดกรองโควิด-19 ค่ะท่านพันเอกยุทธนาตระกูลเสนาธงนะคะท่าน เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 25 นะคะ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสี่เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ